พี่เปิ้ลหนาวไหมอ่ะ
ของมะนาว
มะนาวหอมมาก
อร่อยหนูว่าซดจนหยดเกือบหยดสุดท้าย
ซดจนหยดสุดท้าย คนเนี้ยนะซดยำจนหยดสุดท้าย อร่อยนะ confirm จากลูกค้าเลยนะ ยำอะไรดีจ้าดูเมนูในกระปุกเลยจ้า
ยำ อร่อยนะคะ
อืมอืมอร่อย
ดูเมนูในกระปุกเลยจ้าดูก่อนก็ได้จ้า
นี่
เป็นมะนาวล้วนนะคะทำใหม่ๆเลย
ดูก่อน มา
นี่นี่ในกระปุกเนี่ยครับ
ไม่ปลอมเขาบอก ไม่ไม่แยกน้ำหรอกไม่ปลาร้า หอยแครงไข่ปลา
น้องบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้แล้วแต่จะเอาอะไรอ่ะ
นี่ อันนี้บรรยากาศชายทะเลนะครับ
ชายทะเลแบบวิวดี
ชายทะเลแบบวิวดีมากหลังสองทุ่มจะมาเจอกันตรงนี้นะครับ
ไข่หมึกมีค่ะ
ไข่หมึก ไข่หมึกไข่ปูไข่ปลาเท่าไหร่เจ๊
อันนี้เป็นยำอะไรน้องบี
ไข่หมึกไข่ปูไข่ปลาสองร้อยเลย
สองร้อย แยกเอาเผ็ดๆใช่ไหม
อันนี้ยำอะไรรวมเหรอหรือตามสั่งตามใจ
ตามสั่งลูกค้าค่ะ
เอาแยกน้ำยำเนาะปลาร้า
อ๋อ
มีถุงแยกปะ ถุงถุงห้าสิบสิบใบเหรอ ไม่ ไม่เป็นไรใส่กระปุกมันแยกเอาก็ได้
เมนูในกระปุกได้เลยนะครับ
เอาปุกนี้นะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็อย่างที่หนูถามอะเจ๊
แม่ค้าสวยบรรยากาศดีวิวดี ยำอร่อย
บอกแม่ค้า แม่ค้าเต้นอย่างนั้นอะ
เต้นอะไรอ่ะ
ที่เต้นอิงฟ้า
เล่นอิงฟ้าแล้ว
<laughs>
จำหนูได้ไหมเนี่ย
ชุดสีส้ม
ได้ที่โทรผู้ชายมาหลอกล่อ
เอ อ
เออจำได้ กระปุกยังไงมี
จะมาตอนตั้งแต่ตอนเย็นแล้วจนฝนมันตก
โอ้จะเหลืออะไรเจ๊เปียกหมดเลย
เออ
แล้วจำผมได้ป่าวะ
จำได้หนุ่มเมืองชล ชาแนล
อ่าติดตามหรือยัง
เนี่ย
ติดตามแล้วค่ะ
<laughs>
ของหนูแยกน้ำยำหมดเลยนะเจ๊
ครับที่เขาร้อยห้าสิบบาท ได้ค่ะ แต่เขาถามใหม่นะ
เดี๋ยวค่อยถามใหม่
เออเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืม
ลืมมาเลย
จำได้อย่างเดียว
<laughs> ผู้ชาย
ผู้ชาย
หุยทำไมลูกค้ารู้
<laughs> ลูกค้าชอบเอาผู้เอาผู้ชายมาล่อของตัวเองไว้ห้าสิบ
ตามดูได้นะคะ
ร้อยห้าสิบบาท
พอผู้ชายมาโทรจิกกีใส่ใหญ่
ใส่ใหญ่
ใส่ใหญ่
ใส่แหลก
<laughs>
อันนี้หอยแครงไข่ปลาเนาะ ไม่ปลาร้า
หอยแครงไข่ปลาไม่ปลาร้า
หนาวไหม
เม็ดอยู่
ไปซื้ออะไรมาเดี๋ยว
เปล่ามาจากร้านกระเป๋า
กระเป๋าตังค์
ฝนมันตกขายปูไง แล้วฝนมันตก
ขายปูที่ไหน
เอาขายปูอะไรอ่ะ
ขายปูม้าค่ะ
ไม่มาส่งที่เกียร์เออ
เอามาส่งมั่งสิ
หนูมีตัวใหญ่อ่ะหนูส่งสองร้อยห้าสิบแต่ตัวใหญ่กว่านี้
อ๋อ
โอ้ยอันนี้ไม่เขาใช้ตัวใหญ่นั่นแหละวันนี้เขาไม่มีเขาขาดตลาดเขาก็เลยเอาตัวเล็กมา
เออหนูมี แต่ว่าบางทีมันก็ไม่มีบางทีมันก็มี
มีมั่งไม่มีมั่งหรอ
ใช่มันเป็นเรือบ้าน
ปกติเขาใช้ประมาณเก้าน้อยมา ก็
นี่แบบไม่ปลาร้านะ
ก็เลยเอามาแก้ขัดไปก่อน
อันนี้ยังไม่อดนม
ฮะ
อันนี้ยังไม่อดนม
ปูไม่อดนม
ยังไม่อดนม
ปูเพิ่งออกจากรัง รังไข่ แต่มันกินอร่อยนะ
ใช่มันมัน
มันมา
ต้องรีบมาก่อนเดี๋ยวกลัวมันมาอีกแล้วรอบนึงตาย
มาแน่
เนาะ โคตรเบื่อเลยจะทำมาหากินแล้ว
มาครับ มองอะไร
ยำอะไรดีครับ
พี่เปิ้ลหนาวไหมอ่ะ
ของมะนาว
มะนาวหอมมาก
อร่อยหนูว่าซดจนหยดเกือบหยดสุดท้าย
สดจนหยดสุดท้าย คนเนี้ยนะสดยำจนหยดสุดท้าย อร่อยนะ confirm จากลูกค้าเลยนะ ยำอะไรดีจ้าดูเมนูในกระปุก
ยำไหมคะ
ยำไหมคะ
เลยจ้า
อร่อยนะคะ
อืมอืมอร่อย
ดูเมนูในกระปุกเลยจ้าดูก่อนก็ได้จ้า
ใหม่ๆเลยค่ะ ใช้มะนาวล้วนนะคะทำใหม่ๆเลย
ดูก่อน มา
นี่นี่ในกระปุกเนี่ยครับ
ไม่ปลอมเขาบอก อุ้ยไม่แย่งนะไม่ไม่ปลาร้า หอยแครงไข่ปลา
แม่ค้าสวยยำอร่อย
บรรยากาศดี
จกกีได้เลยจกกีได้เลย
จกกีแหก
จกกีแม่ค้าเหรอ
ตำไปจกกีไป
<laughs>
ไปไหนหมดวะ
ของตัวเองรสชาติแบบเดียวกันหมดเลยเผ็ดเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ของหนูเอาของหนูเอาไม่เผ็ดเอา
อ๋อ ของอีกคนเผ็ด
ปลาเอาปลาเอาไข่ปลาไข่ปูแล้วก็หมูยอ
เผ็ดน้อยเลยใช่ไหม
ใช่เผ็ดน้อยแต่แซ่บๆใส่พริกสองเม็ดพอ
จ้า เออเลิศ
สองสามเม็ดพอ ปลาร้าของหนูอะ
ไม่เคยใส่แค่สองเม็ดสักครั้งนะรู้ป่ะ
หรอกใส่เท่าไหร่แม่ขอขอมะม่วงกับเออข้าวโพดเยอะหน่อย
ได้ค่ะ มะม่วงข้าวโพดเยอะๆเนาะ
ใช่ แล้วก็อีก
สวัสดีค่ะ
ไม่ขายของเหรอ
สวัสดีค่ะ
เอา
ฝนขนาดนี้เนาะ
แล้วอีกอันหนึ่งเอาอะไรไข่ปูไข่ปลาไข่
นะเขาถามของตัวเอง
ไข่หมึก
เจ๊ต้องกด
เขาถามอีกครั้งหนึ่ง
เจ๊ต้องกดไหม
น้องเขาบอกว่า
โนเอาอะไร
น้องเขาบอกว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยบรรยากาศดีน่าหยุดร้าน นะ <laughs> นู่นนู่นนู่นพ่อค้ากะเพราพ่อค้ากะเพราเลย วันนี้หยุดร้านเลยนะ
ต้องบอกปลาร้าด้วยเหรอ
ปลาไหม
ปลาร้า
นี่
น้ำลายไหล
ยำกุ้งสด
ผู้ชายยืนมองอะ
<laughs> อายเหรอ
<laughs> เขินนิดหน่อย
ฮะเขินเหรอ
หัวยำกุ้งสด
อ่ะโอเคนะ
ดูวอลเลย์บอลอย่าง
ครับ
วอลเลย์บอล
อย่าง
วันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไทย
พรุ่งนี้ไทยกับตุรกี
ใช่แต่ว่าวันนี้ดูญี่ปุ่นกับบราซิลโคตรมันเลย
ก็หยอดอะไรกู
อร่อย
เอาเหมือนเดิม
ชิมไหมล่ะชิมไหมล่ะ
แม่โอ๊ตชิมช่วยหน่อย
ไม่ค่ะ ชิมด้วยนะ
พอดีไหม
แล้วอีกคงนึงเอาเผ็ดๆเลยเขา
พอดี ได้ เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
เขาบอกเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเยี่ยวราดเหมือนแม่ค้าเลยเขาบอก
เผ็ดเปรี้ยวเยี่ยวราด
อันนี้ไม่ดีกว่า
เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะเผ็ดเปรี้ยวเยี่ยวราดนะ
กระปุกเล็กหมด น้ำมันไม่ระบาย ได้ครับหนูเอามะม่วงอีก
จะหมดแล้วเนี่ย
เอาไหน อันนี้นะ อันนี้อันนี้
ทำอะไรค่ะ เจ๊
ตกเข้าตาวะ มีทรงมีเซล
เคยแบบ เคยแบบสะบัดออกไหมเจ๊ แบบรำคาญรำคาญแล้วสะบัดออกเนี่ยมีไหม
ถ้ามันเข้าตาหน่อยก็ เก็บออกให้หน่อยดิ ในตานี่เป็น
อืม
เอาผมออก หมดแล้ว
กระชากออก
เออ อร่อย ไม่มีแล้ว อะไรนะตัวเอง ลืม
ไข่ไข่ปลาไข่ปูแล้วก็หมูยออันนี้ของหนูใช่ไหม
สามไข่ ใช่
แถมด้วยนะ
ไข่ปูแล้วก็อะไรอีกนะ
ก็หมูยอ
มีแถมมา โทรหาผู้ชายหน่อย เดี๋ยวแถมให้อีก
โอ้ยใส่บานเลย
เขาจะได้รับหรือเปล่า
อืม
นอนแล้วมั้ง
อืม
อีกอันหนึ่งเผ็ดเนาะ
อีกอันหนึ่งเผ็ด
เผ็ดเปรี้ยว
ไม่เผ็ดเปรี้ยวเยี่ยว
เผ็ดเปรี้ยวอะไรนะ
เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บอ่ะ
ญาติ เผ็ดเปรี้ยวเลี้ยวเยี่ยวราด
เผ็ดเปรี้ยวเยี่ยวราดนะ
อ้าวยังเติมไม่
<laughs> เผ็ดเปรี้ยวเยี่ยวราด
จังไรมาก
เจ๊พี่แก๊ปอยู่ไหม
ตัวมะเขือเทศให้หน่อย
เปิดเปิดไอ้นี่หน่อยได้ไหมเจ๊กี้เขาจะคุยด้วย
<laughs>
เจ๊กี้
เพื่อเพื่อเขาแถมเขาบอก โทรหาเขาเลยเหรอ วันนี้นางสั่งกินไหม
เปล่า
ยำไหมคะตัวเองค่ะ
ลมเย็นนี่เนาะ หนาวเลยแต่ฝนไม่มีแล้วฝนหมดแล้ว
อันนี้เขาแยกน้ำไปตัวเอง
แยกค่ะ
แยก
เหรอ
เขาไม่รับเขาออกกำลังกายอยู่
สงสาร
เนี่ยเผ็ดเปรี้ยวยัง
ออกกำลังกายอยู่
ไม่เป็นไรค่ะ
เผ็ด
เดี๋ยวไว้
เดี๋ยวส่ง
เปรี้ยวนะ
ครั้งหน้าแล้วกันพาเขามาด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวส่งใจไปถึง
เผ็ดเปรี้ยว
รู้แล้วเอามาด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เป็ดเปรี้ยว
เอาเอาแซ่บๆอ่ะเอาแซ่บๆอ่ะเจ๊เอาเผ็ด
พอดีไหม
เผ็ดเปรี้ยวแล้ว
พอดีไหม อ๋อ ที่ปอบแต่ละคน มันก็พูดเปล่า อันนี้อะไรนะ
ไข่
สามไข่
ไข่ปลาไข่หมึกไข่ปู
โอ้
อุ้ย
แล้วเรา
ร่วงแน่ถ้ากินอันนี้ไปก็
อะไรร่วง
ตอนนี้ไข่ปูขึ้นแล้วนะพี่เจ็ดร้อยห้าสิบแล้ว อันนั้นสองอันนี้ร้อยร้อยห้า เป็นสามร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวแถมหมูยอไปให้น้อง
ไม่เจ๊เอาไม่เอาเล็กมะนาวแล้วจะเอาไข่สีสีเมื่อกี้เนี่ย
สามไข่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมนูในกระปุกได้เลยค่ะ
ตัวเองแซลมอนเขาหมดแล้วนะ
เอาเหรอ
แซลมอนหมดแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรไหม หอยนางรมเนาะก็เป็น
จดในเมนู กระปุกด้านหน้าเลยจ้ะ
สามไข่กับ
นี่ค่ะ
หอยนางรมโอเค ปลาร้านะคะ สามไข่กับหอยนางรม
ปานกลางนะ
ปีด้านนี้เลยจ้า
จ้า ไม่เผ็ดหรอกตัวเอง เขาทำสองครกพร้อมกัน
ปากแดงขนาดนี้ไม่เคยได้ไง
สี่ลิตรค่ะ
สี่เหลี่ยม
ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มะเขือเทศหน่อยหนู ค่ะ ของตัวเองเป็นสามร้อยบาทพอดีนะ
โอเค
สามไข่สองร้อยสี่ไข่สองร้อยเจ็ดสิบ
นี่เกิดมานะ
ได้ครับผม
แป๊บนึงนะคะ หัวเงินทอนหน่อย
โอ๊ตรับเงินด้วย
ขอบคุณค่ะ สามร้อยบาทพอดี เอาของของน้องเขาอะไรวะ
ยำกุ้งสด สองร้อยสี่ร้อยมีมียำ
เจ็ดเขาบอกสามร้อยเขาคิดให้แล้ว
นี่นะหลังสองทุ่มมาเจอเจ๊กีได้เลยนะครับ ที่เก่าเลยนะ
ฝนตกเลย ไม่สิขายได้
ไม่ปลาร้าค่ะ
โอเค ได้ ร้อยหนึ่งค่ะ กล่องเล็ก
กล่องเล็ก
ยังไม่เสร็จ
สองอย่าง โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะ บิ๊กขอบคุณครับ
แล้วก็หอยนางรมไม่ล้าง